สวัสดีค่ะ อิจิบังบุมโป กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการสรุปไวยากรณ์ค่ะ วันนี้นะคะเรามาถึงบทที่ สิบสี่ กันแล้ว บทที่ สิบสี่ เนี่ย อย่างที่บอกเอาไว้ในบทที่ สิบสาม นะคะ ว่าให้เตรียมตัวเตรียมใจมาให้พร้อมนะ บทนี้ค่อนข้างยากเพราะว่าเราจะมาเริ่มผัน verb กันแล้วค่ะ บทนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่ยาวนิดนึงนะ แต่ว่ามันสำคัญมากเลยเป็นบทที่เริ่มต้นของการผัน verb อะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ โดยครั้งนี้นะคะเราจะมาผัน verb รูป て กันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องรู้จักก่อนว่า verb ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดในหนังสือเรียนเนี่ยในหน้าคำศัพท์อะมันจะมี verb ของเราเนาะเป็นแบบว่าคำศัพท์มาเยอะๆๆๆใช่ไหมแล้วข้างหลังอ่ะเขาจะเขียนเป็นด้วยตัวเหมือนแบบเลขโรมันเนาะเป็นแบบหนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยคือมันก็จะระบุเอาไว้ให้แล้วว่าเอ้ยอันไหนเป็นกลุ่มหนึ่งอันไหนเป็นกลุ่มสองอันไหนเป็นกลุ่มสามถูกต้องไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีหลักการดูง่ายๆอยู่นะคะคือส่วนมากเนี่ย verb กลุ่มหนึ่งนะคะหน้า ます จะเป็นเสียงอินั่นเองค่ะเช่น อิคิมัสที่แปลว่าไปเนี่ยเสียงคิเนาะคือเป็นเสียงอินั่นเองนะอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งแน่แท้แน่นอนนะคะหรือว่าโนมิมัสอย่างเงี้ยมิก็เป็นเสียงอิเหมือนกันเห็นไหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งเหมือนกันค่ะส่วนกลุ่มสองนะคะสังเกตง่ายๆเลยคือมันจะเป็นเสียงเอะซะส่วนใหญ่นะคะเช่นมิเอมัสที่แปลว่าเห็นทาเบมัสเนาะเสียงเอะเหมือนกันเนาะเบะเนี่ยเสียงเอะชัดเจนมากเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มสองนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยกลุ่มสองบางตัวมันอาจจะเป็นเสียงอีได้เหมือนกันเนาะอันนี้อาจจะต้องจำเพิ่มเติมนะแต่ว่าเดี๋ยวพอเราเรียนไปเรื่อยๆเราเจอคำนู้นคำนี้แล้วแบบเซนเซบอกว่าเอ้ยอันนี้เป็นกลุ่มสองนะให้ผันเหมือนกลุ่มสองคือเราก็พยายามจำจำจำไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องซีเรียสอะไรเนาะส่วนกลุ่มสามค่ะมีสองตัวด้วยกันก็คือชิมัสที่แปลว่าทำกับคิมัสที่แปลว่ามาสองตัวนี้เท่านั้นเลยสาเหตุที่เขาต้องแบ่งออกเป็นสามกลุ่มอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าการผัน verb ของเขาเนาะมันจะแตกต่างกันในแต่ละกลุ่มค่ะเดี๋ยวมาดูในสไลด์นี้กันนะคะก็คือถ้าเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะเราจะผันรูป て ได้ก็คือหน้า ます เนี่ยมันจะเป็นเสียงอีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าความยากมันจะอยู่ที่หน้า ます เป็นอิจิริเนี่ยเราให้เราตัดตั้งแต่อิมัส จิมัสริมัสเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนออกมาเป็นเตะเลยส่วนหน้า ます เป็นมิบินินะคะให้เราตัดมิมัสบิมัสนิมัสแล้วก็เปลี่ยนเป็นอึนเดะให้หมดนะคะอันถัดมาค่ะถ้าหน้า ます เป็นคินะคะเช่นคำว่าคิคิมัสอย่างเงี้ยที่แปลว่าฟังใช่ไหมเราก็ตัดตั้งแต่คิมัสทิ้งไปเนาะแล้วก็ผันเป็นอิเตะเข้าไปค่ะตัวต่อมาค่ะถ้าเกิดเป็นกิเนาะคิเติมเต็งๆเนาะอันนี้ก็คล้ายๆกันเราก็ผันเป็นอิเดะเติมเต็งๆเข้าไปให้มันเหมือนเดิมเลยที่ตัวเตะนะคะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะถ้าหน้า ます เป็นชินะคะเราก็ตัดตั้งแต่ชิมัสอะไรออกไปเลยแล้วก็ผันเป็นชิเตะเข้าไปค่ะแล้วก็อันที่ดอกจันเอาไว้นะคะก็คือเป็นหมายเหตุค่ะต้องระวังเนาะคำว่าอิคิมัสที่แปลว่าไปเนี่ยเราจะไม่ผันเป็น อีเตะนะคะ คือถ้าเกิดตามหลักของเราแล้วไอ้บรรทัดที่มันเป็นคิแล้วก็อีเตะตรงนี้เนาะเราจะต้องตัดตั้งแต่คิมัสทิ้งไปใช่ไหมแล้วก็ผันเป็นอีเตะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เนาะมันก็ต้องผันเป็นอิเตะนะคะอิเตะเป็นเสียงซึเล็กแล้วก็เตะนั่นเองอ่าส่วนประโยคข้างล่างเนี่ยอ่าจู่ๆก็โผล่ขึ้นมาใช่ไหมงงเลยว่ามันคืออะไรคืองี้ค่ะอันเนี้ยเซนเซอ่ะจริงๆแล้วจะมีเพลงนะคะให้จำเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนอ่ะจำไม่ค่อยได้หรอกเราก็ให้จำจากเพลงแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาลองฟังเพลงของเซนเซกันว่ามันมีหลักการจำยังไง เราก็จะลองว่าอิจิริเตมิบิมินเดคิอิเต กิอิเด ชิวาชิเตอิคิมัสอิเตเตเควะโอโบเอมาโช อ่าโอเคประมาณนี้เนาะคือให้เราลองเป็นทำนองประมาณนี้เนาะอ่ะมาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าว่าเราจะผันยังไงได้บ้างเซนเซให้คำมาแล้วแล้วก็ขีดเส้นใต้สีแดงเอาไว้เส้นใต้สีแดงนั่นก็คือหมายถึงว่าให้เราตัดทิ้งให้หมดนะแล้วก็ผันออกมาเป็นอึเตอึนเดอีเตอีเดอะไรพวกนี้เนาะไคมัส มาจิมัส โทริมัสโนมิมัส อาโซบิมัสชินิมัสคิกิมัส อิโซงิมัสฮานาชิมัส พวกนี้ อ่ะให้เวลาทำนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานักเรียนทุกคนก็หยุดพอชเอาไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวกดต่อมาดูเฉลยกันค่ะโอเคหวังว่าจะทำกันเสร็จแล้วนะอันแรกเนาะไคมัสเราก็จะผันเป็นคัตเตะเพราะว่าข้างหน้าเป็นอิใช่ไหมอิมัสตัดทิ้งไปให้หมดเลยค่ะแล้วใส่เป็นซื้อเล็กแล้วก็เตะเข้าไปค่ะไคมัสก็แปลว่าซื้อนะคะคัตเตะก็มันก็แปลเหมือนเดิมค่ะแปลว่าซื้อแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กับรูปประโยคต่างๆข้างหลังเนาะถัดมาค่ะมาจิมัสเป็นมัตเตะแปลว่ารอโทริมัสทเตะนะคะแปลว่าถ่ายรูปหรือว่าหยิบก็ได้เนาะต่อมาโนมิมัสก็เปลี่ยนเป็นนนเดะนะแปลว่าดื่มค่ะอาโซบิมัสค่ะก็เปลี่ยนเป็นอาซอนเดะที่แปลว่าเที่ยวเล่นชินิมัสเปลี่ยนเป็นชินเดะนะอันนี้หลายๆคนน่าจะไม่รู้นะแปลว่าอะไรแปลว่าตายค่ะเออคือมันมีไม่กี่ตัวหรอกที่มันเป็นตัวนี้ข้างหน้ามัสเนี่ยเออมันก็ต้องใช้คำนี้เนาะชินิมัสชินเดะถัดมาคิคิมัสค่ะหน้ามัสเป็นคิละแล้วก็ผันเป็นคีเตะนะคะแปลว่าฟังอิโซงิมัสค่ะก็ชัดเจนเลยเนาะหน้ามัสเป็นกินะคะก็เปลี่ยนเป็นอิโซอิเดะนะคะแปลว่าเร่งรีบแล้วก็คำสุดท้ายค่ะฮานาชิมัสก็เปลี่ยนเป็นฮานาชิเตะแปลว่าพูดคุยเหมือนเดิมค่ะอิคิมัสนะอย่าไปผันเป็นอีเตะอะไรเนาะผันเป็นอิเตะนะคะ ส่วนกลุ่มสองและกลุ่มสามค่ะอันนี้ง่ายดายมากเลยเนาะกลุ่มสองเนี่ยก็คือเป็นเสียงอิมัสหรือว่าเสียงเอมัสเราก็ง่ายๆเลยค่ะคือตัดมัสแล้วก็เติมเตะเข้าไปนะคะเช่นมิมัสก็เปลี่ยนเป็นมิเตะแปลว่าดูทาเบมัสก็เปลี่ยนเป็นทาเบเตะแปลว่ากินนะคะส่วนกลุ่มสามมีอยู่สองตัวคือชิมัสกับคิมัสใช่ไหมชิมัสก็ผันเป็นชิเตะคิมัสก็ผันเป็นคิเตะจำไว้แค่นี้เลยนะคะถ้าเกิดใครอยากที่จะฝึกผันรูปเตะให้เยอะๆนะคะเซนเซเคยทำแบบฝึกหัดเรนชูเอาไว้เนาะในการผันรูปเตะทั้งหลายแหละก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าได้นะมันก็จะมีคำแล้วก็หยุดสามวิให้เราพูดให้เราผันออกมาเนาะแล้วเราก็ดูเฉลยต่อได้เลยก็ลองไปดูในคลิปนั้นได้นะคะเอาละค่ะพอเราผันรูปเตะกันได้แล้วนะเราจะมาใส่กับสำนวนต่างๆเลยอย่างข้อหนึ่งค่ะเอา verb เตะมาเราผัน verb ให้มันเป็นรูปเตะแล้วก็เติมคำว่าคุดาไซเข้าไปนะคะมันก็จะแปลว่าโปรดหรือว่ากรุณาจุดๆๆทำอะไรยกตัวอย่างค่ะซุมิมาเซ็งะยามาดะซังโนะจูโชโอโอชิเอเตคุดาไซซุมิมาเซ็งะ ยามาดะซังโนะจูโชโอชิเอเตคุดาไซขอโทษนะคะกรุณาบอกที่อยู่ของคุณยามาดะซังให้หน่อยโอชิเอเตคุดาไซมาจาก verb โอชิเอมัสนั่นเองเห็นไหมอันนี้เสียงเอะชัดเจนมากเลยเป็นกลุ่มสองเนาะมันก็คือตัดแค่มัสทิ้งไปแค่นั้นเองถัดมาข้อสองค่ะชิโงโตะเทสึดัตเตคุดาไซชิโงโตะเทสึดัตเตคุดาไซกรุณาช่วยงานฉันหน่อยหรือว่าได้โปรดช่วยงานหน่อยเทสึไดมัสนะคะอันนี้เป็นเสียงอินะเป็นกลุ่มหนึ่งเนาะก็ผันเป็นเทสึดัตเตะแล้วก็เติมคุดาไซเข้าไปข้อสามค่ะไมนิจิคุซึริโอนนเดคุดาไซไมนิจิคุซึริโอนนเดคุดาไซกรุณากินยาทุกวันคำว่ากินยานะคะเขาจะไม่ใช้ทาเบมัสนะเขาจะใช้เป็นดื่มยาเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาหมายถึงว่าอะไรที่มันกลืนเข้าไปอ่ะเขาจะใช้คำว่าดื่มทางนั้นเลยเนาะโนมิมัสก็เปลี่ยนเป็นนนเดะแล้วก็เติมคุดาไซเข้าไปนะคะถัดมาค่ะ verb เตะอีกตัวหนึ่งค่ะเราสามารถใช้กับสำนวนเตอิมัสก็ได้เนาะมันจะแปลว่ากำลังทำอะไรอะไรอยู่ยกตัวอย่างเช่นทานากะซังวะทาบาโกะสุเตมัสโยทานากะซังวะทาบาโกะสุเตมัสโยคุณทานากะเนี่ยกำลังสูบบุหรี่อยู่จากสุอิมัสเนาะสุอิมัสที่แปลว่าสูบก็เปลี่ยนเป็นสุเตอิมัสกำลังสูบข้อสองค่ะฮาฮาวะเรียวริโอสุคุเตมัสฮาฮาวะเรียวริโอสุคุเตมัสคุณแม่กำลังทำอาหารอยู่คำว่าสุคุเตอิมัสก็มาจาก verb สุคุริมัสนะเป็นกลุ่มหนึ่งเหมือนกันข้อสามค่ะมิลาซังวะนานิโอชิเตมัสกะคุณมิลเลอร์กำลังทำอะไรอยู่หรอเอออันนี้เป็นคำถามที่เราเราจำไปใน pattern นี้ได้เลยเนาะเปลี่ยนแค่ชื่อคนก็พอเวลาเราจะแบบไปถามเพื่อนไปถามคุณครูคนญี่ปุ่นเนาะทำอะไรอยู่หรอคะก็ตอบว่ามิลาซังวะคารินาซังโตะฮานาชิเตมัสมิลาซังวะคารินาซังโตะฮานาชิเตมัสคุณมิลเลอร์กำลังพูดคุยกับคุณคารินะอยู่ฮานาชิเตมัสก็มาจาก verb ฮานาชิ ます นั่นเอง เป็นกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในบทนี้นะคะเราก็จะใช้คำช่วย て แค่สองสำนวนก่อนเนาะคือ てください กับ ています เนาะแต่ในบทที่ สิบห้า บทหน้าเนี่ยเรายังมีใช้อยู่นะ เพราะฉะนั้นการผันคำช่วย て เนี่ยก็คือเราต้องฝึกให้เก่งเลย เพราะว่าเราจะได้ใช้อีกนานเลยเนาะอ่ะถัดมามาดูข้อ สาม กันต่อนะคะ คือ ましょうか ก็คือใช้เป็น verb ตัด ます นะ แล้วก็เติม ましょうか เข้าไป มันจะแปลว่าจุดๆๆให้เอาไหม หรือทำอะไรให้เอาไหมเป็นการอาสาออกตัวนะคะ เป็นคนดีนั่นเองข้อนี้ เช่นข้อ หนึ่ง ค่ะ 暑いですね窓を開けましょうか暑いですね窓を開けましょうかร้อนเนาะเปิดหน้าต่างให้เอาไหมคำนี้เหมาะกับอากาศช่วงนี้มากเลยเนาะร้อนมากเลย เปิดหน้าต่างไหมนะ 開けましょうか ก็มาจาก verb 開けます นั่นเองเนาะตัด ます ทิ้งไปแค่นั้นเอง ถัดมาค่ะข้อ สอง 駅まで迎えに行きましょうか駅まで迎えに行きましょうか ไปส่งจนถึงสถานีให้เอาไหมนี่ออกตัวอาสาเลยนะ อยากจะไปส่งสาวเนาะ迎えに行きましょうか มาจาก verb 行きます ใช่ไหมแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนาะสาวตอบกลับมาว่าタクシーで行きますから結構ですタクシーで行きますから結構ですฉันจะไปด้วยแท็กซี่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> สาวก็อาจจะเกรงใจเรานะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไว้โอกาสหน้านะอ่ะไม่มีอะไรง่ายดายมากเลย ถัดมามาดูข้อ สี่ กันดีกว่า นามกะ แล้วก็ verb อันนี้คือคำช่วยกะเหมือนเดิมทำหน้าที่เดิมเลยก็คือการบอกสภาพนะ อันนี้เราเคยเรียนกันไปแล้ว แต่ว่าหลายๆคนน่ะจะชอบคิดว่า verb อ่ะจะชอบใช้กับคำช่วยโอใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เสมอไปไง เราจะใช้คำช่วยโอก็ต่อเมื่อไอ้นามข้างหน้าตัวเนี้ยมันเป็นกรรมของประโยคแบบมันไปทำอะไรไปทำให้ใคร แต่ว่าในที่นี้เนี่ยนามตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นกรรม เพราะฉะนั้นเราใช้คำช่วยกะเนาะบอกสภาพเขาเฉยๆ ยกตัวอย่างเช่น雨が降っています雨が降っていますฝนกำลังตกอยู่ไอ้ฝนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นกรรมในประโยคใช่ไหมแล้วก็เอออย่าไปใช้โอเลยนะ บอกสภาพเฉยๆว่าฝนมันตกอยู่แค่นั้นเอง หรือว่าอีกประโยคนึงค่ะที่เราเคยเรียนกันมาแล้ว แต่ว่าไม่เคยสังเกตใช่ไหมมิล่าซังกะอิมาเซนเนมิล่าซังกะอิมาเซนเนคุณมิลล่าไม่อยู่เนอะอันนี้ก็เหมือนกันเนอะบอกสภาพเฉยๆเลยว่าคุณมิลเลอร์อยู่หรือไม่อยู่แค่นั้น คุณมิลเลอร์ไม่ได้เป็นกรรมของประโยค ถัดมาข้อ ห้า ค่ะ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะอันนี้คือคำว่าすみませんがすみませんがนะคะ การใช้คำช่วยกะตรงนี้แล้วก็ออกเสียงต่ำเนาะให้มันเป็นงะすみませんがมันเป็นเหมือนการเกริ่นนำขึ้นมาค่ะ แบบขอโทษนะคะ ขอโทษนะครับ ยกตัวอย่างเช่นすみませんが塩を取ってくださいすみませんが塩を取ってくださいขอโทษนะคะรบกวนหยิบเกลือให้หน่อยค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นไวยากรณ์บทที่สาหัสเหมือนกันนะ หลายๆคนคือรู้สึกเหนื่อยตั้งแต่บทนี้เป็นต้นไปอ่ะแบบไม่อยากเรียนแล้วเอออันนี้ก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจร้อน มันยังมียากกว่านั้น อันนี้ไม่เกินจริงมันมียากกว่านั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นก็เรียนต่อไปอ่ะอดทนนะคะ จริงๆ คือถ้าเกิดเราจำได้เราร้องเพลงได้เราผัน verb ได้แล้วมันไม่มีอะไรยากเลย มันจะแบบว่าใช้ไปโดยธรรมชาติอะฝึกบ่อยๆ ผันบ่อยๆ มาใช้กับรูปประโยคสำนวนนู่นนี่นั่นนะคะ ก็มันจะชินไปเองค่ะ อย่าเพิ่งท้อแท้นะ เดี๋ยวมาสรุปคำช่วยของบทนี้กันดีกว่าค่ะคำช่วยบทนี้คือไม่มีอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่เนาะนอกจากคำช่วยกะนะคะ ก็เป็นการบอกสภาพเฉยๆเลยอาเมกะฟุเตมัสอย่างเงี้ยฝนกำลังตกอยู่เป็นต้น ส่วนคำแสดงคำถามก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไม่มีอะไรใหม่นะ โอเคค่ะสำหรับบทที่ สิบสี่ นะคะ การผัน verb てนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนไปฝึกบ่อยๆ ฝึกเยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใช้กันต่อในบทที่ สิบห้า นะคะ แล้วก็ใช้ต่อๆไปในอนาคตด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญที่สุดเลย ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของอิจิบังนะคะ แล้วพบกับการสรุปไวยากรณ์บทต่อๆไปในทุกวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย